ล่าสุดทางรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคลังท่านก็ได้มีการอัดคลิปแล้วก็บอกถึงความคืบหน้าในการเจรจา ง่ายๆ คืออาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปสักเท่าไหร่ อาจจะยังไม่ได้เป็นข่าวดีสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
คุณพิชัยชุนหวชิระค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอัดคลิป แล้วก็ชี้แจงความคืบหน้าเรื่องของการเจรจาการค้ากับสหรัฐ บอกทีมไทยแลนด์เนี่ยล่าสุดคือได้ไปคุยกับคณะของนายเจมิสันเกรียร์ซึ่งเป็นผู้แทนการค้าสหรัฐ บรรยากาศการเจรจาจริง ๆ เป็นไปด้วยดี แต่การเจรจาเนี่ยมันกลับจบลงแบบยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะในขั้นสุดท้าย ทีมไทยแลนด์พยายามไปขอลดอัตราภาษีตอบโต้สินค้านำเข้าของสหรัฐ ขอให้เหลือได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ละค่ะ ก็พยายามหยิบยกประเด็นที่ไทยเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจกับสหรัฐมาอย่างยาวนาน
ครับ
คณะผู้แทนการค้าสหรัฐก็ขอให้ฝ่ายไทยนำ feedback ของสหรัฐกลับไปพิจารณาใหม่ เพื่อปรับปรุงข้อเสนอของฝ่ายไทยใหม่ ตรงนี้เองหัวหน้าทีมไทยแลนด์บอกเลยนะคะว่าเราต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นค่ะ
อย่างสรุปดังนี้นะครับ ดังนั้นแม้ว่าการเจรจา ยังไม่ได้ ผลสุดท้าย ก็แปลว่าเรายังคงต้องทำงานกันต่อไปนะครับ เพื่อให้ได้บรรลุซึ่งประโยชน์สูงสุดของทั้งสองประเทศ ผมคิดว่าทั้งผมและคณะทำงานนะครับไปคงจะต้อง ทำงานกันให้หนักมากขึ้น เพื่อปรับเงื่อนไขที่เราเสนอให้เกิดความชัดเจน และเข้าใจว่า เป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย นะครับ เพื่อจะได้ข้อ ตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับ ผมคิดว่า
ล่าสุดค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในจดหมายนะคะถึง 12 ประเทศ แจ้งเตือนเรื่องของอัตราภาษีศุลกากร โดยบอกว่าลงนามในจดหมายส่งไปยัง 12 ประเทศแรกเพื่อจะไปแจ้งอัตราภาษีต่างตอบแทนที่แต่ละประเทศจะต้องเผชิญ และเขาใช้คำว่าเป็นข้อเสนอแบบยื่นคำขาดนะคะ
ครับ
take it or leave it ก็หมายความว่าประเทศผู้รับต้องยอมรับตามข้อเสนอนี้แหละ ไม่เช่นนั้นก็จะเผชิญกับการปรับขึ้นภาษีศุลกากร จดหมายนี้จะมีกำหนดส่งออกวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งทรัมป์เนี่ยเขาปฏิเสธไม่ยอมบอกนะคะไอ้ 12 ฉบับ
อืม
12 ชาติเนี่ยมีใครบ้างยังไม่ยอมบอก
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนหน้านี้เดือนเมษายนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ประกาศใช้อัตราภาษีขั้นพื้นฐาน 10% แล้วก็จะมีการบวกอัตราภาษีเพิ่มเติมก็คือภาษีต่างตอบแทนสำหรับหลายๆประเทศ ซึ่งบางประเทศเนี่ยอาจจะต้องเผชิญสูงถึง 50% ล่าสุดทรัมป์บอกว่าบางประเทศอาจจะเรียกไปถึง
อื้อฮือ
70% และที่ตอนแรกพักอยู่ก่อนใช่ไหมคะจะใช้งานที่สุดก็จะไปเริ่มใช้งานบังคับเนี่ย1
ครับ
สิงหาคมนี้แล้วค่ะ
อะรอลุ้นนะฮะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ